สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา test อ่า อ่า สลิงกันนะครับ เคเบิล ที่เราสร้างขึ้นมาเอง นะครับ แล้วก็ ไปดูขั้นตอนที่เราทำกันนะครับ ว่า ทำกันกี่วัน ใช้เวลาตอนที่ไม่มีงานทำนะครับ ตอนที่เราไม่ทำ เอ่อเราเราไม่ได้ทำ คอกเป็ดคอกไก่นะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง เราก็จะมีเอ่อ เครื่องเล่นต้านทานนะครับ ต้านทานอ่ะของเรา อ่ะนี่ แล้วก็ นี่ครับ อะไรรู้ลาลาลูลาลาฮุบ แล้วก็เบาะ แล้วก็ตัวยกน้ำหนัก ดัมเบล อ่าเคเบิล สร้างเองนะครับ สร้างเอง เราจะมา test ให้ดูนะครับ นี่ลดตัวน้ำหนัก มีอีก ทำยังไม่ทันเสร็จ ก็จะประมาณนี้ครับ มาดูครับว่าเราจะ test ยังไงบ้าง ตรงนี้จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปครับ เรามาจะเทสตัวกลางนะครับ ใช้ได้ครับ หลังจากที่เราย้ายของมาจากกรุงเทพ แต่ก่อนอยู่กรุงเทพเราจะมีแต่ตัวกลางนะครับ เรามาทำเพิ่มอีกสองตัว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะครับ ฝาก กดติดตามครอบครัว MMK ด้วยนะครับ กดไลค์ นะครับ กดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ หลังจากที่เราย้าย โรงเรียนน้องกระทันหัน แล้วก็ถูกเลิกจ้างกระทันหัน แล้วก็กลับมาบ้าน เรามาทำเกษตรนะครับ เรามาทำเกษตรแล้วก็จะมาทำร้านขายของที่บ้าน ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ น้ำท่วม แมคโครเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกมื้อนี้ มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดโรงยิมเรานะครับ โรงยิม เดี๋ยว จัดพื้นที่กันพุ่น นี่ล็อกนี่ล่ะเราสิเฮ็ด เป็นยิม ออกกำลังกายครับ เดี๋ยวติดตามชม สวัสดีครับ วันนี้มื้อนี้ครับมาเฮ็ด อ่า หม้องออกกำลังกายนะครับ หม้องดึงเคเบิลอ่ะบอกง่ายๆ ที่อยู่กรุงเทพผมเฮ็ดไว้ในห้องนะเดี๋ยวมันจะเป็นจั่งใด หม้องโรงยิมผมนะครับ ตรงนี้ ล็อกนี้ ผมจะเฮ็ดไว้อยู่ล็อกนั้นล็อก สุดท้าย นะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่า โรงยิมเป็นจั่งใด นะ เหลือใส่ ลูกรอก เคเบิลครับ แล้วมาร์กจุด นะครับ เหลือทาสีครับเหลือทาสี กับดึงเบิ้งครับ อ่าดึงเทียดดึงหยัง ทาสี สิประมาณนี้ครับ นะ เดี๋ยวสิมาเทสให้เบิ่งมื้อแลงเพราะว่า เรา ไปเฮ็ดคอกเป็ดก่อนครับ เรา ทำได้ก่อนทำไว้แค่นี้ก่อน นี่ ตาหลายทำอะไร ตาหลาย ตั้งเครื่องจะตัดไม้ ตอนนี้ทาสีกำลัง ทาสีแล้ว แบบนี้แบบนี้ เรายังไม่ได้เทสนะครับ ยังไม่ได้เทสเดี๋ยวตอนเย็นไปทำ ไปเฮ็ดขอกไก่กันครับ เฮ็ดขอกไก่กัน สองข้าง สองข้างเราน็อตล็อกนะครับ ตรงนี้จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช้ได้
อืมค่ะ
อะไร
เอาค่ะจะ
โทรศัพท์อะไร
จะจับกัน
ตัวนี้ใช้ไม่ได้
อี พี ที่สิบห้าค่าค่าดูดัง
ไป
อี พี ที่สิบห้าดูยัง
ดูแล้วก็ดูในโทรทัศน์เจ้าไง
ไม่ดูก่อน
เราจะมาเทสตัวนี้ เราจะมาเทสเคเบิล อีกตัว ตัวนี้ เรามาจะเทสตัวกลางนะครับ ใช้ได้ครับ หลังจากที่เราย้ายของมาจากกรุงเทพ แต่ก่อนอยู่กรุงเทพเราจะมีแต่ตัวกลางนะครับ เรามาทำเพิ่มอีกสองตัว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะครับ ฝาก กดติดตามครอบครัว MMK ด้วยนะครับ กดไลค์ นะครับ กดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ หลังจากที่เราย้าย โรงเรียนน้องกระทันหัน แล้วก็ถูกเลิกจ้างกระทันหันแล้วเขากลับมาบ้าน เรามาทำเกษตรนะครับ เรามาทำเกษตรแล้วก็จะมาทำร้านขายของที่บ้าน ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ